โยโยโยบ่าย2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก VPKLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจกเลือกเกมเวลา 01:45 เกาโชเซราอิตาลีครับเอซีมิลานอันดับ 7 จะเปิดบ้านเจอกับเลชเช่อันดับ 17 มิลานมี 8 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุด บุกชนะอินเตอร์มิลานมา 2-1 นะครับเปาโลฟอนเซกาหมดสิทธิ์ใช้งานมาลิกตาฟลอเรนซีแล้วก็ อิสมาเอลเบนนาแซอยู่แล้วนะครับตัวหลักๆคืนวันนี้ก็ประตูไม้เมยองครับเกมรับครับเบียโทมูริแนวรุกก็ยูซุฟตรงกลางยูซุฟโฟฟาน่าแนวรุกนำโดยพวกทียานี่ไรเดอร์คริสเตียนพูลิสิตลาเฟลเลเอานะครับคู่หน้าโรโมราต้ากับทามี่อับราฮัมในขณะที่เลเช่มี 5 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอปาม่ามา 2-2 นะครับคืนวันนี้ลูก้ากอตติกุนซือนะครับหมดสิทธิ์ใช้งานเฟเดริกกิลเบตแบ็คขวาที่ติดโทษแบนครับตัวหลักก็ลาสนาคูริบาลีกับเยเดอร์รามาดานีคุมตรงกลางนะครับแนวรุกก็แพทริกดอกูอันเต้เรบิตเตเต้กองหน้านิโคล่าเคิร์สโทวิชนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมิลานเปิดบ้านชนะ 3-0 บ้านเลเช่จบ 2-2 นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองเอซีมิลานเป็นต่อพอสมควรนะครับดูแล้วไม่น่ามีปัญหาสำหรับเอซีมิลานครับเปาโลฟอนเซกาลดความกดดันนะครับจากการชนะมา 2 เกมติดเกมนี้แม่มีโอกาสเดินหน้าต่อเนื่องครับเลเช่ฟอร์มแย่ด้วยนะครับวัดใจมิลานประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับเอซีมิลานจะเปิดบ้านชนะขาดถึง 2 ประตูนะครับให้เชียร์เอซีมิลานเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย